สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่นะครับ Welcome to Thai Rayon นะครับอันนี้ก็ Thai Rayon จำกัดมหาชนนะครับวันนี้เราก็จะมาพิจารณานะครับ ว่า หุ้นไทยเรยอนเนี่ยสถานะของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับฐานะทางการเงิน หรือนะครับข้อมูลบริษัทเป็นยังไงบ้างนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับอยู่ในกลุ่มแฟชั่นนะครับสินค้าอุปโภคและบริโภคกลุ่มอุตสาหกรรมหมวดธุรกิจแฟชั่นนะครับ ราคาพา1 บาทนะครับ ธุรกิจนี้นะครับ พิจารณาจ่ายเงินปันผลในอัตราร้อยละ 25-35 นะครับพูดง่ายๆคือ นะครับพิจารณาจ่าย 20-35% นะครับอันนี้ก็ถือว่านโยบายเนี่ยจ่ายปันผลค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อย ไม่ใช่ระบบเปิดนะครับ ถ้าบอกว่าไม่น้อยกว่าร้อยละ 20 อย่างเงี้ยก็สามารถจ่าย 70 ได้ 50% ได้นะครับแต่อันนี้ก็คืออยู่ในกรอบ 20-35% นะครับอันนี้ค่อนข้างจะจำกัดจำเขียดอยู่พอสมควรนะครับทุนจดทะเบียน201 ล้านนะครับชำระเต็มมูลค่าเรียบร้อยละนะครับ หุ้นก็เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของ Fact Sheet บ้างนะครับเขาบอกว่าเขาผลิตเส้นใยนะครับประดิษฐ์เรยอนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศนะครับ อยู่ในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ Market Cap ก็ 6,048 ล้าน เข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทยตั้งแต่ปี 2527 นะครับ67 ก็ 40 ปีละนะครับถือว่าอยู่มาอย่างยาวนานเลยนะครับ อยู่มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เราจะไปดูในส่วนของนะครับ งบดุลกันบ้างว่าแข็งแกร่งหรืออ่อนแอหรือเป็นประการใดนะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินสดนะครับ จาก200กว่าล้านนะครับตอนนี้นะครับเหลืออยู่6ล้านนะครับอันนี้น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ คราวนี้ในส่วนของงบดุลนะครับ สภาพคล่องเป็นยังไงนะครับจาก 1.92 นะครับอันนี้ต่ำกว่า1ละอันนี้มีปัญหาค่อนข้างสูงพอสมควรในส่วนของสภาพคล่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของหนี้สินระยะยาวก็นะครับ หนี้สินระยะยาวไม่มีนะครับอันนี้หนี้สินเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับในส่วนของวงจรเงินสดเงินไหลเข้าบริษัทประมาณ2เดือน3เดือนนะครับเงินไหลออกจากบริษัทก็ประมาณ3เดือนกว่าๆนะครับ2เดือนกว่า3เดือนนะครับอันนี้ถือว่า ช่วยพยุงในส่วนของ สภาพคล่องมันต่ำหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการแล้วก็เรื่องของการใช้หนี้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับทำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับค่อนข้างผุๆโผล่มากๆเลยนะครับปี65มีกำไรตอง5ปี66ขาดทุน นะครับ ขาดทุนเยอะมากอย่างเงี้ยนะครับเกิน 50% ของปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะครับ ปี67นะครับปี67 61ล้านอย่างเงี้ยมันผุโผล่นะครับแล้วปี68 460ล้านอย่างเงี้ยมันผุโผล่เหลือเกินนะครับในส่วนของงบกิจกรรมการลงทุน ถ้าเป็นลบเนี่ยลงทุนนะครับปี68เนี่ยลงทุนเยอะมากนะครับ 1,800 กว่าล้านนะครับปี66เนี่ยขายทรัพย์สินกินนะครับ ในส่วนของการเป็นลบเนี่ยคือลงทุนนะครับ ลงทุนสูงมากนะครับปี68นะครับ ในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นลบเนี่ยจ่ายปันผลนะครับ ใช้หนี้อย่างนี้นะครับในส่วนของการเป็นบวกแบบนี้ก็คือกู้หนี้ยืมสินเห็นไหมครับปี68เนี่ยเริ่มกู้ละนะครับ 1,344 ล้านถัดจากปี66นี่ก็นิดๆหน่อยๆนะครับ36 ล้าน อันนี้ก็ทำให้สภาพคล่องแล้วก็หนี้สินตรงเนี้ยนะครับเวลาใช้หนี้มันก็ลดลงนะครับ ในส่วนของ การบริหารจัดการนะครับ ถ้าเราดูนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของหนี้สินเห็นไหมครับเงินเบิกเกินบัญชีนะครับมโหฬารเลยอันนี้คือ โอเวอร์มากนะครับโอเวอร์มากเกือบ10เท่าของเมื่อ2ปีที่แล้วอย่างเงี้ยโคตรโอเวอร์เลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงปีก่อนหน้านั้นนะครับปี67เนี่ย30ล้านปีนี้พันกว่าล้านเลยนะครับถ้า900ล้านนี่ก็30เท่าแล้วนะครับอันนี้มันโหนะครับ40กว่าเท่านะครับ เงินเบิกเกินบัญชีนะครับอันนี้ใช้อะไรนักหนาอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องไปตรวจสอบพิจารณานะครับในส่วนของ งบการเงิน5ปีนะครับเราดูหน่อยว่าเขานะครับพูดได้ทำได้ไหมในส่วนของ การจ่ายปันผลนะครับเราดูรายได้กันก่อนนะครับเราดูรายได้ ในส่วนของรายได้รวมนะครับ 6,000 หมื่นล้าน 8 9 แล้วก็หมื่นล้านอย่างนี้นะครับแล้วตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมครับ บางปี44สตางค์บางปี17บาทนะครับบางปี3บาท ปี68เนี่ย44สตางค์นะครับธุรกิจเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถ้าเราพิจารณาจากตัวเลขตรงนี้แล้วก็ ไม่น่าสนใจนะครับในส่วนของผู้บริหารความรู้ความสามารถ ระดับ พูดง่ายๆคือไม่ผ่านเกณฑ์นะครับไม่ผ่านเกณฑ์นะครับสอบตกนะครับในส่วนของการสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับนักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นนะครับ ในส่วนของราคานะครับราคาตามผลงานเลยตามฝีมือเลยนะครับจาก50นะครับลงมาเหลือ30นะครับแล้วในส่วนของการจ่ายปันผลนะครับ น้อยมากนะครับน้อยมากอันนี้ไม่ถึง 5% นะครับโดยเฉลี่ยแต่ละปีนะครับราคามีส่วนลดจากมูลค่าตามบัญชีเนี่ยนะครับ 78% นะครับ ถ้าเป็นหุ้นก็เป็นหุ้นเน่าเสียนะครับราคานะครับมีส่วนลดถึง 78% ก็อาจจะไม่มีใครอยากเอานะครับในส่วนของ PE เฉลี่ย3ปี นะครับพูดง่ายๆคือแพงหูฉี่แพงโคตรๆเลยนะครับอันนี้ก็เราดูจากมูลค่าตามบัญชีนะครับ139 บาทแต่ขาย30 บาทยังไม่มีใครเอาอย่างเงี้ยนะครับมันน่าสนใจไหม มันอาจจะเป็นธุรกิจที่ธุรกิจแฟชั่นนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับไทยเรยอนอย่างเงี้ยมันก็นะครับ เส้นไหมผ้าไหมหรืออะไรต่างๆนะครับเส้นใยต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเองนะครับว่าเอ๊ะเราจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะครับเราควรจะ ซื้อถือลงทุนระยะยาวหรือไม่นะครับหรือว่าเอาไว้เก็งกำไร เล่นๆเฉยๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีเงินเยอะอย่างเงี้ยนะครับมีเงินถุงเงินถังนะครับ อาจจะซื้อทั้งบริษัทแล้วก็ ลองเอานะครับมูลค่าตามบัญชีเนี่ยลองเอาทรัพย์สินออกมาขายซิว่าใช้หนี้หมดแล้วยังจะเหลือเกิน 6,048 ล้านไหมแล้วเจ้าของเขาจะขายไหมอย่างเงี้ยนะครับว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของตรงเนี้ยนะครับถ้าเราไม่มีอำนาจควบคุมเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าเราซื้อนะครับผู้ถือหุ้นใหญ่ขายหมดอย่างเงี้ยนะครับ เรามีอำนาจควบคุมบริษัทเนี่ยนะครับแล้วเราทำการเพิกถอนแล้วก็ชำระบัญชีออกไปจากตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็ต้องดูว่าถ้าเอาทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยออกไปขายเนี่ย มันจะได้ถึง 6,000 ล้านไหมนะครับในส่วนของรวมสินทรัพย์เห็นไหมครับ 35,000 นะครับแต่เราซื้อเนี่ยในตลาดหลักทรัพย์ประมาณ 6,000 ล้านใช่ไหมครับ 6,000 ล้าน 35,000 เนี่ย นะครับถ้าเราไปใช้หนี้หมดแล้วนะครับไปใช้หนี้หมดแล้วตัดเจ้าหนี้การค้าออกไปคืนไปนะครับอันนี้ก็มันก็จะเหลือประมาณ 4,000 ล้านนะครับหนี้ 4,000 ล้านเนี่ยเราก็ต้องดูว่านะครับ 30,000 ล้านตรงเนี้ยถ้าเอาไปใช้หนี้หมดแล้วนะครับ ยังจะเหลือสักหมื่นล้านไหม นะครับถ้าเหลือหมื่นล้านมีกำไร 4,000 ล้านนี่โคตรคุ้มเลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการชำระบัญชีนะครับแต่ถ้าเราไม่มีอำนาจ ควบคุมนะครับบริษัทอย่างเงี้ยถ้าเราดูจากงบการเงินต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็ จัดอยู่ในกลุ่มกะเก็งกำไรได้แบบ 100% เต็มเลยนะครับถ้าใครซื้อถือลงทุนในหุ้นที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยนะครับก็ถือว่าเราเล่นพนัน ในตลาดเท่านั้นเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับ รวยทรัพย์รวยปิติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ